สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับคลิป tutorial สอนเต้นนะคะวันนี้พยายามจะสอนให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่าลูกหลับแล้วค่ะ เสียงดังไม่ใช่เพลงที่จะสอนวันนี้นะคะเป็น challenge ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้และมันไม่ยากและดิฉันพยายามจะสอนเต้นให้เสร็จภายใน 10 นาที LALISA นะคะของลิซ่านั่นเอง โอเคไปกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง Let's go อย่าลืม warm up ด้วยนะคะ เปิดมาอันดับแรกนะคะ เราทำมืออย่างนี้ก่อน L นะคะ แล้วก็ A อยู่อย่างนี้นะ ข้างขวา L ข้างซ้าย A อย่างนี้นะคะ พยายามทำนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะมายืน มันจะเริ่มด้วยการยืนอย่างนี้ แล้วลิซ่าก็จะร้องมาเดเดเมนาดีเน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 เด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 จิมมาเจาก่อนที่จะเริ่มท่อนฮุกนะคะ จิมมาเจา1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มเนนาดีเนนามีนาดีจะเริ่มมีมือนะคะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ ก็จะไปด้านนี้ หัวก็ไปด้านนี้ด้วยนะคะ เอวก็ไปด้านนี้ หนึ่ง มืออยู่ที่เดิมนะ เอาขากลับมา เด้งสองครั้ง สอง สาม กลับไปใหม่ สี่ กลับมา ห้า หก ได้ไหมคะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอจบจากนี้ปุ๊บเราอยู่ที่หกใช่ไหมคะ ขาข้างนี้ ข้างซ้าย ออกมาอย่างนี้ แล้วมือนี้กำฟิวต่อยไปข้างหลัง อ่าฮะ แล้วก็อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ call me something like that feel call me ตรงนี้จะเร็วมาก เร็วมาก พอรวมกันแล้วก็จะเป็นเซนะเนนะเอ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 ฟิว call me ได้ไหม เพื่อไม่ให้งงมือเนี้ย เวลาต่อยไปแล้วอะเตรียม L ไว้เลย เตรียม L ไว้ข้างหลัง เพราะเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างนี้อีกรอบหนึ่งโอเคนะ คราวนี้ต่อเหมือนเดิม แต่ย้ายมาข้างนี้ มือ L A เหมือนเดิมนะ หัว L นะ Lisa love me la Lisa love me โอเคไหม เหมือนเดิม feel call me call me ละสองสามสี่ห้าหก นะคะ แล้วคราวนี้เราจะกระโดดฟุบอย่างนี้ขานี้ขึ้นมาขาซ้ายขึ้นมา 7 นะคะ และ 8 จะเร็วมากเหมือนกัน ตึ้ง 8 ตรงกระโดดหัวจะไปด้านนี้นะคะ 7 ตึ้ง 8 โอเคนะ อ่ะ ลองช้าๆด้วยกันตั้งแต่แรกช้าๆนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 and 8 พอกระโดดปุ๊บท่านี้ขาซ้ายจะอยู่ข้างหน้านิดนึง นะคะ แล้วเราก็จะ ปล่อยมือไปอย่างนี้ ปล่อยขึ้นไป พอท่อนนี้มันจะ ฮุ มามาโอมือจะเป็นอย่างนี้1แล้วก็ตรงกลาง2แล้วก็ตรงกลาง3ลงมาอ่ะโอฮุ ฮุ ฮุ นะคะอฮุ ฮุ ฮุขาอ ฮุ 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 หัวก็จะ ไปตรงตามเอว นะคะพอนี้พอเราเอารวมกันจะเป็นอฮุ ฮุ ฮุ นะคะพออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮุบขึ้นมาเหมือนหลีดมือ เร็วมากฮุบและตึงตึง นะคะ รัวทึกทึก จังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ฮุ ฮุหนึ่งโจเดจาดาฮุตึงตึงดาดาดาไหลนะคะดาดาดา นี้ ยกขึ้นมา ใกล้จะจบฮุกแรกแล้ว ฮู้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  แล้วคราวนี้ท่าต่อไป ยื่นมือขึ้นมาอย่างนี้ และเท้าอย่างนี้ปั้มปั้มสามครั้งปั้ม เดินจาเนเดนจุ๊จุ๊จุ๊ โอเคนะ เดินเดินตึงตึงเดินจาจา เดินเดินเดินแล้วก็กลับมาอย่างนี้ ฮูฮู เพลงนี้นับจังหวะยากมากไอ้สัสได้ จบท่อนแรกแล้วจบท่อนแรกแล้ว จบท่อนแรกแล้วจริงๆนะ ไปช้าๆด้วยกันนะคะ1 2 3 4 5และ6 7 8ไป1 2 3 4 5 6เหวี่ยง8 and 1 2 3 4 5กระโดด7 8 and ฮุฮุ ฮุนันจานาฮุตึงตึงนาเนนานาตุ้งตุ้งตุ้งกระดานาฮุ ฮุฮุ เฮ้ย มันเป็นไปได้ว่ะ เต้นกับเพลงจีกะ Let's go อ้าว แปด and ได้ไหมเร็วกว่าเดิม โอเคไป one two three let's go ฮู้ กระโดด ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ one two three ฮู้ฮ่าฮ่า เร็วกว่าเดิมเราใกล้แล้วเรามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วค่ะมันจะเริ่มเร็วมากเลยนะอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นปกติเลยนะคือแบบจะเร็วมากจะเร็วมากๆเร็วมาก พร้อม ไป ปูมาเช let's go ไม่ทันกันหรอก ฉันเร็วเธอต้องไปซ้อมกันอีกนะ โอเคท่อนต่อไปเลย พอเราจบมาตรงนี้ใช่ไหมฮู้ฮู้ เอาไปจะง่ายมากหันหน้ากลับมาแล้วเอามือจับหัวอย่างนี้ เอวไปด้านนี้ นะคะเจเอวไปด้านขวาเจ เจ 1 2 3 4นะคะง่ายมาก1 2 3 4แล้วมือขวาก่อน ขาซ้ายออก1 2 3 4กลับมาเหมือนเดิม1 2 3 4 4ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4ค่ะจะเป็นอย่างนี้เอ เอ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 ฮูฮูฮูเอ it's a love me la เออฮูฮูฮู ต่อไปจะเป็นท่าฟรีของลิซ่านะคะเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็จะทำ ฮู ถ้าเกิดทำลายลิซ่านะคะก็จะเป็นอย่างนี้มือข้างขวาอยู่นี่มือซ้ายจับนี่เอวไปด้านนู้น1 2 3 1 2 3 4ไหลเหมือนเดิม 4นะคะอฮุฮุเตเตเนเทนะฮุ นะคะต่อจากนี้เราจะกลับมาอย่างนี้ตึงตึง นะคะ ตึงกลับมาตุ้งตุ้งแล้วหลังจากนี้ขานี้ไปข้างหน้า เฮ้ยเชือกรองเท้ามันหลุดเว้ย ขานี้ไปข้างหน้ากระโดดตึ้งอย่างนี้ระหว่างที่กระโดด ระหว่างที่กระโดดแขนออกมาเหมือนฮิปฮอปหัวไปด้านนี้เป็นงี้ปุ๊บ นะคะ ปุ๊บอย่างนี้นะพอกระโดดไปปุ๊บหัวไปด้านนี้ด้วยนะเฮ้ยสแวักนะคะ เฮ้แล้วพอกลับมาขาอยู่อย่างนี้เร็วมากแล้วเราก็จะ พุ่ง2 3 ครั้งนะคะขาก็เหมือนอย่างเงี้ย พุ่มพุ่มพุ่มมือก็จะตะกาย1 2 3นะคะใกล้จบแล้ว1 2 3นะคะ แล้วก็เหมือนคอไปด้วยมั้ง1 2 3นะคะแล้วก็จะกลับมาตุ๊ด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 เร็วมาก จะนะฮุ ถอยหลังมานิดนึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เร็วมากประมาณ1 มึง1วิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วจับฮุ ฮุ เป็นอันจบ นะคะ ลองท่อนสองช้าๆกันอีกสักหนึ่งรอบ แล้วจุดนี้นะ ฮูฮูเซ ฮะเลเซเลมีลา1 2 3 4ลาเลเซเลมีลา1 2 3 4ฮุตุงตุงเดจาดาฮุตุงตุง จอเทเนฮุ ฮุจอเดเทเนฮุ ตุ จบ มาลองเต้นทั้งหมดเลยความเร็ว ช้าสุด ไล่ไปเรื่อยๆ ทุกคนทำได้มั่นใจ โอเค เตรียมพร้อม ไป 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 เตรียมตัวตั้งแต่เริ่ม สวัสด8 and 9 10กระโดด ฟู ไป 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 ขึ้น5 5 ฟู เลย1 2 3หันข้าง คู่คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3กลับมากระโดดและคู่คู่คู่ถอยถอยถอยฮะ เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ยังไม่ใช่ความเร็วจริงนะ 0.75 อ่ะพร้อม เตรียม1 2 3 ชิ้นใหม่ Let's go คู่ กระโดด คู่คู่5 1 2 3คู่คู่คู่ Let's go 5 6 7 8ไป5 6 7 8คู่คู่คู่ คู่คู่กระโดดและคู่คู่คู่ คราวนี้ความเร็วจริงบ้าง อ่ะพร้อม 1 2 Let's go 5 ไป 6 7 8 Let's go Hey 5 6 7 8 5 6 7 8เก่งมากจบแล้วไม่รู้ว่า10 นาทีหรือเปล่าแต่จบแล้วขอให้ทุกคนเต้นได้นะคะถ้าเต้นได้ยังไงรบกวนแท็กมาที่ IG นี้ด้วยนี้หา ฮอโฮหา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากเรียนเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูเผื่อมีเวลาว่างจากการเลี้ยงลูกซึ่งไม่น่าจะมี <laughs> ก็จะมาสอนโอเคบายค่ะขอบคุณค่ะ สนุกกับการเต้นนะคะ